ไงนะฮะเราก็เจอสาวน้อยน่ารักอีกแล้วนะครับนะคนนี้พี่แจ็คจำได้นะฮะไปทั้งที่บ้านมาทั้งที่ร้าน คือรวมแล้วเจาะกับพี่หมดเลยนะครับ ชื่อว่าน้อง หนูดี ไงนะฮะเราก็เจอสาวน้อยน่ารักอีกแล้วนะครับนะคนนี้พี่แจ็คจำได้นะฮะไปทั้งที่บ้านมาทั้งที่ร้าน คือรวมแล้วเจาะกับพี่หมดเลยนะครับ ชื่อว่าน้อง หนูดีครับหน้าตาน่ารักน่าชังนะฮะเป็นชาวจังหวัด โคราชนะฮะท่านผู้ชม เจาะกับพี่ไปเยอะแยะเลยนะฮะทั้งหูคิ้วเอ่ยนะฮะนี่คิ้วก็เป็นของพี่หูก็เป็นของพี่ใช่ไหมหนูดีนะฮะ แล้ววันนั้นก็ยังพา ดวงใจมาเจาะด้วยนะฮะแต่เราจะไม่เอ่ยถึงเขาละวันนี้เอ่ยถึงหนูดีคนเดียวนะฮะวันนี้หนูดีเจาะอะไรนี่ เจาะปีกจมูกนะครับ ด้วยตัวห่วงนะครับนะฮะสีเงินนะครับซึ่งตัดกับคิ้วสีดำนะครับท่านผู้ชมนะฮะเป็นชาวโคราชอำเภอ พิมายนะฮะเธอขี่มอเตอร์ไซค์เก่งมากเลย ตอนนี้นะฮะทำงานที่ไหน อะไรเหมือนเดิม เชียร์เบียร์อ๋อสาวเชียร์เบียร์มักจะสวยนะฮะแล้วข้างหลังนี่เป็นใครนะฮะเดี๋ยวเราถามเธอก่อนนะฮะชื่อว่าน้อง พลอยนะฮะเป็นคนจังหวัด เชียงใหม่เจ้านะฮะทำงานเกี่ยวกับเชียร์เบียร์ไหม โอ้หน้าตาคนเชียร์เบียร์จะสวยทุกคนเนาะนะฮะแล้วข้างๆฮะหนุ่มข้างๆนะฮะนั่งจะหลับอยู่แล้วชื่อน้อง ฮะ น้องเฟิร์สนะฮะเป็นแฟนกับน้อง เชียร์เบียร์ป่ะโอ้ยสาวเชียงใหม่นะฮะได้น้องเฟิร์สไปครอบครองละน้องเฟิร์สทำอะไร ทำงานนะ ไม่ทำงานก็ไม่มีเงินนะเขาบอกน้องๆน่ารักมากนะฮะโอเคครับนะฮะน่ารักทุกคนครับร้านนี้นะฮะ211 คนนะฮะที่เข้ามาดูนะฮะ โอ้ยมือกล้องพี่น้องโจ้นะฮะ
ครับ
ขอบคุณมากโจ้นะฮะโอเคโจ้ถ่ายทำให้นะครับอ้าวโอเคมาลุยกันเลยฮะนะครับ น้ำข้างหน้าลูกเนี่ยน้ำเอาเปิดน้ำให้น้องกินหน่อยโอเคเดี๋ยวจะได้เจาะกันแล้วนะฮะ เขาบอกว่ามีแฟนหรือยังโคตรน่ารักเลย หน้าตาดีทุกคนเอาคนไหนล่ะครับนะฮะบอกได้เลยว่าแฟนไม่มี นะฮะครับ
มีแต่ผัว
นี่นะ แหมมีห่วงด้วยเอาขยับมานี่เลยแหมแฟนไม่มีมีแต่ผัวคนข้างๆอ้าวมือกล้องพี่สุดยอดครับน้องโจ้นะฮะฝากไปด้วยน้องโจ้นะครับนะเมียไม่มีไอ้แฟนไม่มีมีแต่เมียนะน้องโจ้ โอเคฮะเราพร้อมที่เจาะให้กับสาวน้อย น้องหนูดีกันเรียบร้อยครับนะเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย เธอเคยดูคลิปพี่ก่อนที่จะมาเจาะบอกว่าน้ำตาไหล นะฮะเราก็เลยเตรียมให้เธอเช็ดน้ำตาเองนะฮะเพราะมีดวงใจแล้วนะฮะ เอามาดูกันนะฮะน้องหนูดีครับนะฮะกับพี่ JACK DORSON นะครับ ขอบคุณนะฮะน้องๆพี่ถ่ายได้ดีมาก
ได้เอาเลย
พี่ตั้งเห็นการถ่ายเขาตั้งใจมาก
ลูกค้ามา
น่ารักน่ารักอ่ะพร้อมนะครับหนูดีนะครับ
เก่า พามาชุดนี้แบบว่า
รูจมูกก็เล็กเล็กแย่เข้าไปเนี่ยเอาความน่าลงจมูกเธอไม่ได้เสริมมาฮะหน้าตาเธอธรรมชาติธรรมชาติมากครับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือสวยแบบธรรมชาติมากผ่อนคลายนะครับหนูดีครับนะฮะ
ล็อกเบอร์อะไรนะอะไรนะ
อะไรวะ25ป่ะวะเจ25ป่ะ
โอ้โหเหนียวมากอะทำไมเหนียวเงี้ยกดไม่ลง
เจเหรอเจ
นะครับโอเค
จำได้นะ
ลงไปแล้วนะฮะ เชิดสะบัด อ๋อสวยว่ะนะฮะน้ำตาไหลไหม เฮ้ยเรื่องจริงโอ้โห พระเจ้าบ่อน้ำตาเธอเสียไปแล้ว
ลองดูนะลองดูไม่แล้วก็ ถ้าว่าใช่ก็ไปหาม้าแล้วกัน
จะมาเช่าล็อกเหรอ เอาทำไมไม่แฟกอ่ะ แป๊บนึงนะ
เอ้ยอย่าทำพี่
แฟกแล้ว โอเคสวย ไม่ไหลจริงๆพระเจ้าบ่อน้ำตาเสียเอ้าดูครับนะฮะ โอเคไหม สวยมากเลยอะนะฮะโจ้หันไปให้โจ้ดูก่อนนะฮะเจ้าของเจ้าภาพเขาเดี๋ยวพี่ล้างให้ก่อนเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งครับเจ็บมากไหม โอ้โหนี่ดันกันขนาดนี้เธอไม่เจ็บเลยเหรอโคตรเก่งเลยครับท่านผู้ชมนะแหมกำลังใจดีครับนะอย่างนี้สุดยอดเลยนะ ยอมรับว่าน้องๆนะมาเจาะที่นี่อึดทุกคนครับนะฮะโดยเฉพาะน้องหมูดีนี่อึดมากครับ2 ชั่วโมงนะฮะเธออยู่ได้สบาย ใช่ไหมหมูดี2 ชั่วโมงนี่อึดมากเลยนะ2 ชั่วโมง โจ้บอกก็ไม่ไหว2 ชั่วโมงนะฮะ อ่ะน่ารักครับแล้วก็ไม่เจ็บพี่ก็ดีใจไม่ไหลแล้วนะครับ โคตรสวยเลยครับนะเดี๋ยวเราจะปรับไปอย่างนี้ก็ได้นะสมมตินะปรับไปอย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็จะตรงๆอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เราเดี๋ยวมันก็จะได้เพราะว่าเนื้อมันจะขยายขึ้นนะครับโอเคสรุปแล้วไม่เจ็บดีใจมากฮะ น้ำตาก็ไม่ไหลเหงื่อออกเอาไหนซับเหงื่อให้หน้าผากนี่โหนกนูนดีเหลือเกินโจ้หน้าผากโหนกนูนนี่เขาหมายความว่าไงวะ บอกพี่หน่อยสิอ่ะโอเคขอบคุณมากฮะสวัสดีครับวันบ๊ายบายไปทางนู้นโอเค ทำด้วยกันมาหลายครั้งแล้วนะฮะแต่ว่าวันนี้มาค่อนข้างที่จะนั่งรออยู่ก็มีนะฮะแล้วก็นั่งรอก็มีนะฮะทั้งหนุ่มหล่อกระดอไม่มีแล้วก็สาวสวยนะฮะนะครับแล้วก็คนนี้เลยหน้าตาดีนะครับมาจากไหนนะ พระรามสามนั่งใกล้ใกล้พี่แจ็คเนี่ยเดี๋ยวเสร็จพี่แจ็คนะ เดี๋ยวเจาะให้นะโอเคครับนะ นี่คือหนุ่มหล่อกระดอไม่มีครับเป็นมือกล้องให้พี่แจ็คด้วยแล้วก็สาวสวยอ้าวเมื่อกี้ยังเห็นเอาแมสลงอยู่เอาลงมาเอาลงมานะฮะจะสัมภาษณ์นิดนึงฮะชื่อน้องบิวนะครับนะฮะหน้าตาน่ารักน่าชังเลยทีเดียวนะฮะมากับใคร โทรศัพท์ใครวะ
เป็นรอยแล้วมันฉีดรอยนะ
เอารับดิรับดิ
ยังไม่เป็นรอยแค่เป็นรอย
นะฮะโอเค มากับบอยเหรอ อ๋อมากับแฟนนี่แฟนเราใช่ไหมโอเคชื่อน้องอะไรนะ
ปอนค่ะ
น้องมอนเหรอ น้องปอนโอเคครับนะฮะโอเคนะฮะ100 คนแล้วที่เข้ามาดูนะครับนี้ครับนะฮะ
พร้อมเพย์
รู้จักพี่แล้วเคยมาทำกับพี่แล้วชื่อว่าน้อง เชลนะครับเป็นคน กรุงเทพนะฮะไปเชิญเมียพี่มาแล้วครับมาเชิญเลยโอเคมาเข้ามานะฮะชื่อว่าน้องเชลนะครับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ วันนี้มาทำอะไรกับพี่ เจาะหูเนาะพร้อมหรือยังเชล โอเคครับ FC ร้านพี่ JACK DORSON ขอบคุณครับน้องพงษ์สนั่นเฮ้ยนะฮะ
นี่ไงเว็บตัวนี้ใช่ไหม
โอเคนะฮะ อ้าวพร้อมแล้วนะโอเคครับ เจาะห่วงตัวเดียวครับง่ายๆครับนะฮะสำหรับน้องเชลครับ
โอเคพี่ขอบคุณครับ
ก็วันนี้ก็เดี๋ยวรอมีรายการต่อไปเรื่อยๆนะฮะใครที่อยากจะดูไลฟ์สดแล้วก็ไลฟ์ไม่สดนะฮะกับพี่ JACK DORSON นะครับทาง YouTube ด้วยนะฮะขอบคุณนะครับทุกคนที่มาใช้บริการนะครับ ไม่มีแป้ง โอเคนะฮะเรามาคนแรกเลยวันนี้น้องเชลครับนะฮะทำงานอะไรเนี่ย วิ่งแก๊ปเป็นไงวันนี้ได้กี่ร้อยกี่พัน
ติดผ่านน้ำนะพี่
วิ่งสายได้น้อยเนาะโอเคครับแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินใช่ไหมโอเคดีมากครับนะฮะ
มีหน้า
อ่ะพร้อมนะฮะกับน้องเชลนะครับนะฮะ เจาะหูข้างเดียวครับวันนี้ใส่วิธีไหนครับ
น้ำปาก
ไม่เจาะละ
น้ำมันละลายฉีด
พร้อมนะฮะกล้องข้างนอกก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะฮะไม่เห็นก็ไม่เป็นไรถ่ายตรงนั้นแหละครับนะไม่ต้องขยับไปไหน
แล้วก็ลอก มาเจอหน้ากาวแล้ววางแล้ว
ผ่อนคลายครับกับพี่ JACK DORSON นะฮะเราแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับนะ
ผ้า
โอเคเรียบร้อยนะครับ
วิ่งผ้าไว้สายยางก็ได้แล้วก็รีดน้ำออก แล้วก็ลอก
ขอบคุณครับนะฮะที่รู้จักกันนะครับได้ยินเสียงแว่วๆนะครับนะ
เนี่ยแล้วนี่คือหน้ากาวคือเอาหน้ากาวลงนะแล้วก็รีด
ก็เป็นว่าเรียบร้อยฮะเชลยกกระจกขึ้นดู โอเคพรุ่งนี้วิ่งแก๊ปใหม่ วิ่งต่อนะโอเคนะฮะเรียบร้อยนะแต่เดี๋ยวพี่ให้ดูอาการว่ามีเลือดไหมสักนาทีสองนาทีนะครับแป๊บหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่น่าจะมีเพราะวันนี้วิ่งแก๊ปได้น้อยเนาะ เลยเลือดไม่ค่อยออกนะฮะ ถ้าวันไหนแก๊ปได้เยอะเลือดออกเยอะ เพราะว่าอะไรเพราะกินเยอะตัวเองวันนี้กินน้อยเลือดไม่ออกน้อยนะครับอ้าว นะฮะเจ็บมากไหม ไม่เจ็บขอบพระคุณอย่างยิ่งฮะที่พวกเราเจาะกับพี่แล้วไม่เจ็บนะฮะดีใจที่สุดเลยนะครับนะ
<laughs> กูไม่อยากเจาะแล้วกูกลัว
ข้อห้ามการดูแลคือรู้ยังรู้แล้วใช่ไหมอย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกตรงนี้กระแทกได้ไหม ได้นะกินอะไรได้บ้างหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบกินได้ไหมได้สิทำไมจะไม่ได้นะฮะกินได้ทุกอย่างนะฮะหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบ ว่าได้เหมือนเดิมโอเคนะโอเคครับอ่ะนะฮะขอบคุณน้องเชลมากครับอ่ะยิ้มหวานๆบ๊ายบาย นะบ๊ายบายทางโน้นด้วยหลายกล้องหลายกล้องโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนครับ